ต่อเข้ากับตัว Rode อะไรนะ Rodecaster Pro นะครับ แล้วก็เสียงตอนนี้ก็คือได้ยินจากออกจากลำโพงปกตินะครับ มีต่ออะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ต่อกับตัว iPad นะครับ ด้วยสาย TRRS นะครับ เพื่อบางครั้งถ้าเกิดเราอยากจะ มีเป็นทำเป็นรายการพอดแคสต์มีคนโทรเข้ามาพูดคุย ในรายการอะไรเงี้ยครับ ก็โทรเข้ามาที่ LINE ก็ได้นะครับ หรือจริงๆ ก็หามือถือนะครับ แล้วก็หาสายแปลงนะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่นมือถือรุ่นใหม่ที่มันเป็นแบบตัว Type C อะไรเงี้ยนะครับ อย่างพวก Android หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็หาตัวอะแดปเตอร์สายแปลงที่มันเป็นตัว TRRS นะครับ แล้วก็ต้องดูด้วยนะครับ ถ้าเราไปซื้อนะครับ มัน support กับมือถือที่เราใช้หรือเปล่าครับ บางอันมันก็ไม่ support นะครับ คือเสียงมันมาแต่เวลาเราพูด อะไรเงี้ยนะครับ มันจะไม่เข้าไปที่เครื่องอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะครับ หรือ มือถือรุ่นเก่าที่มันมีไอตัวที่มันเป็น 3.5 อยู่แล้วอะนะครับ มันก็ใช้ได้ปกตินะครับ เพราะมันเป็น TRRS นะครับ สังเกตง่ายๆคือที่มันเป็นแบบ แจ็ค ที่มันมีขีดนะครับ สามขีดด้วยกันนะครับ หรือว่า4 port นะครับ4หัวนะครับ สี่ช่องนะครับ อันนี้คือตัวเวลาที่เราต่อกับตัว อะไรนะ Rodecaster Pro นะครับ ก็คือจะตัวนี้ นะครับ ซึ่งตัวนี้ต่อไมค์นะครับ ได้4 input ด้วยกันที่เป็นไมค์ นะครับ ก็เป็นเชื่อมต่อด้านหลังนะครับ ก็จะใช้เป็นแบบ XLR นะครับ ต่อเข้ากับตัวไมค์นะครับ4ไมค์ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีต่ออันนี้กับ คอมพิวเตอร์เลยนะครับ ก็จะมีสามารถเปิดเพลงเปิด sound เปิดคลิปอะไรต่างๆนะครับ เสียงก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับ หรือบางครั้งถ้าเราเมื่อกี้เข้าซูมนะครับ พูดคุยอะไรเงี้ยนะครับ ก็เสียงก็จะเข้ามาให้เราได้ยินได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ มาจากคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เสียงไมค์ต่างๆนะครับ ก็จะกลับไปที่ คอมพิวเตอร์ด้วยเหมือนกันนะครับ อีกอันนึงนะครับที่เป็นรูปมือถือนะครับ ก็อันนี้ก็คือตัว port ด้านหลังก็จะเป็นตัว TRRS นะครับ 3.5 นะครับ อันนี้ต่อเข้ากับตัว iPad อยู่นะครับ เวลาเราเปิดเพลงนะ จบพอดี ติดลิขสิทธิ์
หมดแล้ว ฉันรักเธอหมดใจ
ประมาณนี้ ปิดก่อน นะครับ อันนี้ก็เป็นเปิดเพลงนะครับจาก iPad นะครับเข้ามา หรือเวลาพูดคุยเมื่อกี้ที่บอกนะครับไอสาย TRS นะครับจะเสียบเข้า iPad หรือมือถือหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เวลาเรา พอดแคสต์พูดคุยนะครับ โทรเข้ามาทาง LINE ทางมือถืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ โทรเข้ามาที่เบอร์อะไรเงี้ยนะครับ เสียงไมค์ทั้ง 4 ช่องหรือเสียงจากคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ ก็ไปยังคนปลายทางนะครับที่เขาโทรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้ปกตินะครับ ส่วนอีกช่องสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นบลูทูธในกรณีที่ มือถือเรารุ่นใหม่แล้วเราแบบ หา แค่อะไร ไอตัวสายต่อสายแปลงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็น TRS ไม่มีอะไรเงี้ยนะครับ ก็ใช้วิธีการเชื่อมต่อแบบ บลูทูธ นะครับ ก็แค่กดตัว สัญลักษณ์บลูทูธตัวนี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็เข้าตัว device มือถือของเรานะครับ แล้วก็ แค่อะไร pair กันนะครับ connect กันแค่นั้นเองนะครับ ก็จะเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ต้องใช้สายแล้วก็ปัญหาได้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น ตัว master เสียง master นะครับ ที่จะเป็นเสียงรวมทั้งหมดนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวควบคุมนะครับ สีแดง ปุ่มสีแดงนี้นะครับ ก็คือ mute นะครับ อยากรู้ช่องไหนก็กดเอา อันนี้มีเสียงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เป็นสีเขียวๆนะครับ อันนี้กรณีที่เราใส่ ตัว headphone นะครับ หรือว่าหูฟังเนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกนะครับฟังได้นะครับ ว่าจะ ให้ ฟังจากแค่อะไร input ไหนบ้างนะครับ ก็สามารถฟังได้นะครับ ไม่อยากฟังเสียงตัวเองก็กดปิดได้กันนะครับ โอเค แล้วก็ส่วน pad นี่ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นดนตรีนะครับเดี๋ยวลองเปิด ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับเวลาเราทำรายการพูดคุย นะครับ ก็ อันนี้คือตัว Rodecaster Pro จริงๆมันมีฟังก์ชันเยอะไว้เดี๋ยวจะทำรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้แค่ลองเสียงนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะจริงๆเราพูดไปเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงตัวเองอยู่นะครับ โอเค ลองตอนนี้ ใช้ stream นะครับ Restream ขึ้นไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา